ห้องทั้งหมดนะครับ แล้วสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ MC สุดหล่อของเราด้วยนะครับ ที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ไม่มี MC นะครับ
มาเลยมาเลย
เราก็จะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้ในหัวข้ออันใดบ้างนะครับ
ฝนตก ไม่มีใครก่อน ฝนตกนี่ก็เลยไปตลาด
วันนี้นะครับ MC เป็นสิ่งสำคัญนะครับในห้อง
ตลาดแล้วหยุด
นะครับ นะครับ
ก่อนนี้จะกลับมานอนกอดกัน
วันนี้นะครับผมธีรยุทธ์นินพานิชหรือโค้ชไก่นะครับ เข้าสู่นะครับ ธุรกิจเครือข่ายก็ย่อมมีผู้เปิดโอกาสและผู้แนะนำนะครับ เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับ บุคคลที่เปิดโอกาสและแนะนำให้ผมได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่าย แล้วเข้าสู่บริษัทท็อปอัพธุรกิจได้ก็คือนะครับโค้ชหมูประภัสสรน้อยสิงห์นะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับที่ขาดเสียไม่ได้นะครับ เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องแผนการตลาดผ่าแผนนะครับ หรือระบบนะครับระบบ ITS ของบริษัทท็อปอัพธุรกิจนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีความรู้นะครับ สามารถส่งต่อแล้วนำพาทีมงานประสบความสำเร็จได้นะครับ บุคคลผู้นั้นของเราก็คือพี่ชายที่แสนดีของผมนั่นเองก็คือโค้ชจัมโบ้นะครับ คุณวสวัสดิ์เมธาพิทยาพรนะครับ แล้วอีกสิ่งสำคัญนะครับ วันนี้นะครับที่เราได้ผมถือว่าที่นี่เป็นทางรอดแล้วกันนะครับ วันนี้ผมได้เจอกับเครื่องมือที่สามารถผลิตเงินนะครับ ให้กับเราได้ที่ยามที่เรามาเจอวิกฤตนะครับโรคระบาดนะครับ แล้วก็สถานการณ์ธุรกิจที่มัน drop ลงด้วยสาเหตุของโรคระบาดนะครับ วันนี้นะครับก็คือนะครับเราได้มาเจอแพลตฟอร์มดีๆ ที่เป็นคนไทยนะครับ แท้ๆนะครับคิดค้นแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราสามารถทำให้โทรศัพท์ของเราผลิตเงินได้ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ บุคคลผู้นั้นก็คือนะครับท่านประธานของเรานั่นเองนะครับ คุณสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับ แล้วท่านรองของเรานะครับ คุณพัฒนารีไพศาลสรวัตรนะครับ <coughs> ได้คิดค้นเครื่องมือนะครับ ผมถือว่าเป็นทางรอดนะครับ ในยุคแบบนี้ เพราะในยุค 4.0 นะครับ ท่านอย่าลืมว่าวันนี้นะครับ แพลตฟอร์มมามีบทบาทในชีวิตของท่านเยอะเหลือเกินนะครับ ท่านลองนั่งหลับตาแล้วลองดูว่าวันนี้นะครับ ท่านจะทำธุรกรรมทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องผ่านล้วนแล้วแต่ผ่านโทรศัพท์ทั้งนั้นนะครับ แล้วรัฐบาลก็ยังออกแอปกระเป๋าตังค์นะครับ มาให้ประชาชนนะครับ ได้ใช้เงิน e-wallet ซึ่งเหมือนของเราอีกนะครับ วันนี้แต่แอปพลิเคชันเหล่านั้นครับ ที่ท่านใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ ท่านไปบอกคนอื่นให้ใช้นะครับ ท่านไม่สามารถได้ตังค์กลับคืนมาเลยนะครับ แต่มันนะครับก็จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่วันนี้มีแพลตฟอร์มดีๆ ที่คนไทยคิดค้นนะครับ สิ่งที่เปิดใจให้ผมเข้าสู่ธุรกิจตัวนี้นะครับก็คือระบบ ITS นั่นเองนะครับหรือแอปพลิเคชัน ITS นะครับของบริษัท Top Up Tourist นะครับสามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำให้เป็นรายได้สิครับเพราะผมตอบตัวเองไม่ได้เนี่ยนะครับสาเหตุนะครับวันนี้นะครับก่อนที่ผมได้มาศึกษาตรงนี้นะครับผมหันกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้นะครับผมหยุดใช้โทรศัพท์ได้ไหมนะครับผมก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าจะหยุดใช้โทรศัพท์ได้ไหมนะครับแล้วหยุดรายจ่ายประจำได้ไหมนะครับในเมื่อเราหยุดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะครับมันคือองค์ประกอบของเศรษฐีแล้วกันนะครับผมขอบอกว่ามันคือองค์ประกอบของเศรษฐีแล้วกันเมื่อท่านมีเครื่องมือดีๆที่สามารถเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชีวิตประจำวันของท่านให้กลายเป็นกิจการขนาดใหญ่ด้วยแพลตฟอร์มนะครับ ITS เนี่ยครับที่สามารถนะครับเปลี่ยนรายจ่ายเหล่านี้นะครับให้เป็นรายได้นะครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ผมเปิดใจนะครับเข้าสู่ Top Up Tourist นะครับแล้วผมเปิดความอะไรครับเมื่อผมเปิดใจแล้วผมใช้ความเชื่อครับ กับความเป็นไปได้ครับเมื่อผมมองแล้วว่าโอ้โหธุรกิจแบบนี้มีด้วยเหรอนะครับ แล้วมันเป็นไปได้ไหมผมก็มองว่ามันเป็นไปได้นะครับเพราะยุคนี้แพลตฟอร์มมามีบทบาทกับชีวิตมนุษย์เยอะแยะเหลือเกิน ถึงแพลตฟอร์มมามีบทบาทกับชีวิตมนุษย์นะครับเพราะช่วงนี้เราออกจากบ้านไม่ได้เราหันมาใช้แพลตฟอร์มกันเยอะมากนะครับโดยการสั่งอาหารบ้างละนะครับซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มบ้างละไม่ว่าจะเป็น Food Panda Grab Agoda Lazada อะไรต่างๆนะครับหรือใช้สื่อทาง Facebook ทาง LINE นะครับท่านลองกลับไปย้อนคิดดูนะครับ บุคคลเหล่านั้นที่เป็นเจ้าของที่ผมเอ่ยมานะครับล้วนแล้วแต่เป็นเศรษฐีทั้งนั้น นะครับ ส่วนใหญ่เจ้าของแพลตฟอร์มรวยติดเศรษฐีอันดับโลกนะครับวันนี้ถ้าเราได้โอกาสนะครับได้โอกาสมาเป็นหุ้นส่วนนะครับในการซื้อลิขสิทธิ์ลายเส้นของที่นี่นะครับแล้วมาเป็นเจ้าของร่วมนะครับแพลตฟอร์ม ITS นะครับเราเป็นเหมือนเจ้าของโดยที่ไม่ต้องนะครับไม่ต้องคิดค้นนะครับรูปแบบของแพลตฟอร์มไม่ต้องจ้างโปรแกรมเมอร์แล้วนะครับแล้วไม่ต้องนะครับมาเปิดบริษัทเองด้วยแต่วันนี้ได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมนะครับแค่เงินหลักพันถึงหลักหมื่นนั่นเองก็แค่นี้ก็ได้เป็นเจ้าของนะครับแอปพลิเคชัน ITS ร่วมกับบริษัท Top Up Tourist ไปแล้วแล้วสามารถสร้างรายได้ไปตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็สามารถโอนเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ทุกรหัสนะครับที่ท่านซื้อตามไซต์ธุรกิจจะมีรหัสอยู่ทุกรหัสก็มีมูลค่าเหมือนที่ดินนะครับในส่วนแรกที่ผมเปิดใจและผมเชื่อและมั่นใจเลยนะครับเพราะวันนี้นะครับผมหยุดรายจ่ายไม่ได้ผมแค่นะครับเปลี่ยนที่จ่ายมาจ่ายในแพลตฟอร์มแล้วผมก็สามารถสร้างรายได้เพราะในแพลตฟอร์มของเราตอนนี้นะครับ ร้านค้าก็เริ่มทยอยมาเยอะแยะมากมายนะครับก็หลังจากนี้นะครับก็มีการที่ออกมานะครับนำเสนอสินค้าของหลายๆคนนะครับที่อยู่ในห้องนี้นะครับให้รู้ว่าวันนี้นะครับหลายๆคนที่เป็นสมาชิกที่มีสินค้าก็จะเอามานำเสนอขายหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้ฟังแผนนะครับ นะครับแล้วเรื่องราวเหล่านี้เมื่อเราหยุดไม่ได้นะครับผมก็ศึกษาต่อครับ ผมรู้แล้วว่าตรงนี้มันความเป็นไปได้จากการใช้ชีวิตประจำวันของเราจริงๆนะครับแค่มีแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับหรือแอปพลิเคชัน ITS นั่นเองนะครับบริษัท Top Up Tourist นะครับผมได้ศึกษาแล้วนะครับว่าวันนี้ดำเนินธุรกิจมาปีนี้ย่างเข้าปีที่ 9 แล้วนะครับ นั่นแสดงว่าคนไทยคนนี้นะครับก็คือท่านประธานของเรานั่นเองนะครับได้คิดค้นแพลตฟอร์มมานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วนะครับ 8 ปีที่แล้วเราเคยนึกภาพออกไหมครับว่า 8 ปีที่แล้วเราใช้โทรศัพท์แบบไหนนะครับ 8 ปีที่แล้วเรายังใช้ระบบ 2G นั่นก็คือโทรศัพท์ยังเป็นรุ่นกดปุ่มอยู่เลยนะครับยังไม่เป็นรูปแบบของสมาร์ทโฟนไม่สามารถสแกน QR code ได้นะครับแต่แอปพลิเคชันตรงตัวนี้นะครับท่านประธานคิดล่วงหน้าล้ำหน้ามาไกลมากนะครับในยุคนั้นมันก็สามารถสแกนได้แล้วแต่นะครับแต่โดยโทรศัพท์นะครับที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดมันไม่สามารถรองรับในการสแกนได้นะครับมันก็ค่อยๆไต่มาจากยุค 2.0 แล้วเข้ามา 3.0 หรือ 2G 3G แล้วมาในยุค 4G ข้าม 5G ในปัจจุบันนะครับอนาคตมันกำลังจะเปลี่ยนนะครับเมื่อบริษัทเปิดมานะครับ9 ปีบริษัทนะครับเริ่มเปิดปุ๊บ ก็มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 20 ล้านบาทนะครับค้ำประกันให้กับคนที่มาร่วมทำสมาชิกเป็นสมาชิกบริษัทท็อปอัพทูริสหรือเป็นหุ้นส่วนนั่นเองนะครับทุนจดทะเบียนนะครับเมื่อปี 55 20 ล้านบาทนะครับ แล้วบริษัทท็อปอัพทูริสได้รับใบอนุญาตสคบเมื่อวันที่ 10 มีนา 2557 นะครับฟังดีๆนะครับได้รับใบอนุญาตสคบวันที่ 10 มีนา 2557 นะครับ ใบอนุญาตให้เราขาย จุดนี้ครับคือจุดสำคัญนะครับท่านจะทำธุรกิจ MLM หรือธุรกิจเครือข่ายนะครับต้องดูใบอนุญาตสคบดีๆนะครับเขาอนุญาตให้คุณขายอะไรคุณขายได้ที่เขาอนุญาตนะครับอันนี้ของเราอนุญาตตรงปกนะครับใบอนุญาตให้เราขายซอฟต์แวร์เป็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ITS ชื่อเต็มๆก็คือ Intelligent Top Up System นะครับ วันนี้นะครับบริษัท Top Up Tourist สินค้าที่เป็นหัวใจนะครับที่เป็นตัวผลิตเงินก็คือนะครับแอปพลิเคชัน ITS ตัวเดียวเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็นึกว่าขายซิมก็มีนะครับที่จริงแล้วซิมเป็นสินค้าตัวหนึ่งในแพลตฟอร์มแค่นั้นเองนะครับนะครับแล้วทีนี้นะครับผมก็มาศึกษาครับบริษัทก็มีที่ตั้ง ตัวตนจริงๆนะครับบริษัท Top Up Tourist ตั้งอยู่ที่196 ซอยนนทรี 14 นะครับซอยนนทรี 14 ตรงข้ามแยก 11 นะครับ ซอยนนทรี 14 ตรงข้ามแยก 11 นะครับตรงกันข้ามนะครับกับแยก 11 แขวงนนทรีเขตยานนาวากทมนะครับ วันนี้ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับผมไปอีกเมื่อมีที่ตั้งตัวตนจริงๆแต่ครับยิ่งมั่นใจครับอีกว่าวันนี้นะครับท่านประธานไม่ได้ไปเช่านะครับอาคารพาณิชย์หรือสถานที่ของคนอื่นนะครับมาเปิดบริษัท วันนี้ท่านประธานนะครับได้เอาบ้านของท่านเองนะครับ บ้านที่ท่านพักอาศัยบ้านที่ท่านอยู่กับครอบครัวนะครับมาเปิดเป็นบริษัทนะครับท่านก็ยังอยู่ที่บริษัทนะครับบริษัทก็เหมือนบ้านของท่านเลยเพราะว่าเป็นบ้านของท่านเองนะครับและก็ทำเป็นบริษัทด้วยท่านก็พักอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยนะครับเพราะบริษัท Top Up Tourist นะครับ สร้างมานะครับที่ช่องนนทรีเนี่ยครับที่ประมาณ2ไร่กว่านะครับมูลค่ากว่า400กว่าล้านนะครับตอนนี้นะครับติด500ล้านไปน่าจะได้แล้วนะครับเพราะท่านประธานต่อเติมไปเยอะมากนะครับในช่วงที่บริษัทกำลังปิดอยู่ในวิกฤตโควิดนะครับตอนนี้นะครับบริษัทเปิดรับทุกการทำธุรกรรมผ่านแอดมินนะครับแต่ไม่ได้เปิดให้สมาชิกได้เข้าไปที่บริษัทเพราะสถานการณ์โควิดนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินตอนนี้สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็น่าจะอาจจะได้ไปเยี่ยมชมที่บริษัทนะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับบริษัทเปิดทุกวันนะครับใครจะไปใช้บริการที่บริษัทนะครับหรือจะพาคนไปสปอนเซอร์นะครับหรือไปเที่ยวบริษัทนะครับให้เราได้รู้จริงนะครับวันนี้หลายๆคนเมื่อได้เข้าไปที่บริษัทบางคนยังไม่เคยไปถ้าไปแล้วอาจจะสร้างความมั่นใจให้กับท่านก็ได้นะครับเหมือนกับผมเองนะครับ พอผมไปเห็นก็เลยสร้างความมั่นใจครับซึ่งมามีการการันตีอีกอย่างหนึ่งนะครับมีการการันตีจากการฟ้องร้องของทนายอัจฉริยะนะครับ แล้วท่านประธานก็ต่อสู้คดีกับทนายอัจฉริยะจนเราชนะคดีอีกครับ เมื่อเราชนะคดีนะครับวันนี้ท่านประธานเลยฟ้องทนายอัจฉริยะกลับไป120 ล้านนะครับแต่ทนายอัจฉริยะขอไกล่เกลี่ยนะครับท่านประธานเลยไม่อยากจะสร้างศัตรูนะครับท่านประธานก็แค่บอกว่าวันนี้ท่านไปก่อเรื่องกับเราไว้ที่ไหนให้ท่านไปแก้ที่นั่นนะครับเพราะทนายอัจฉริยะได้จัดแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนที่จะแจ้งจับบริษัทท็อปอัพทูริสแล้วศาลสั่งตรวจสอบนะครับยังไม่ได้ผิดนะครับศาลแค่สั่งตรวจสอบนะครับหลังจากสู้คดีแล้วเราชนะคดีนะครับทนายอัจฉริยะจึงนะครับถอนการฟ้องร้องคดีทั้งหมดนะครับแล้วไปจัดแถลงข่าวนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอโทษบริษัทท็อปอัพทูริสนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่ในคลิปใน YouTube นะครับท่านขอจากผู้นำของท่านที่แนะนำท่านมานะครับหรือเข้า search หานะครับ ใน YouTube ก็มีนะครับที่เป็นคลิปที่ทนายอัจฉริยะมาขอโทษนะครับนี่ก็เป็นส่วนของความมั่นคงของบริษัทนะครับที่ทำให้ผมมั่นใจและเชื่อนะครับแล้วลงมือทำกับมัน 100% นะครับเราเกิดความเชื่อความมั่นใจนะครับเพราะเรารู้จริงแล้วนะครับเราจะลงมือทำกับมันแบบไม่มีข้อแม้นะครับเพราะว่าวันนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับคำว่ารู้จริงกับรู้จักนะครับมันมีคล้ายๆกันแต่ความหมายมันแตกต่างนะครับ ทีนี้ในส่วนของบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูในส่วนของรูปแบบ ดีกว่านะครับรูปแบบธุรกิจเหมือนผมได้เกริ่นตอนแรกๆนะครับตอนแรกเลยนะครับก็คือนะครับในรูปแบบธุรกิจของเรานะครับรูปแบบธุรกิจของเราระบบ ITS นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มตลาดกลางนะครับนึกภาพไม่ง่ายมันเป็นแพลตฟอร์มตลาดกลางหรือห้างในอากาศที่ไม่มีพื้นที่จำกัดนะครับมันเป็นหัวใจหลักของสินค้าบริษัททวัฒน์ชีวิตนะครับ วันนี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนอะไรมันเหมือนอะไรบ้างนะครับแพลตฟอร์ม ITS ของเราก็เหมือนฟังดีๆนะครับ Shopee Lazada ผมเชื่อเหลือเกินหลายๆคนเคยใช้นะครับ Food Panda Grab นะครับ Agoda นะครับ Food Panda Grab Agoda นะครับ Facebook Line นะครับแอปธนาคารด้วยนะครับในรูปแบบแพลตฟอร์มของเรานะครับทำไมถึงพูดถึงแอปธนาคารนะครับเพราะในแพลตฟอร์มของเรานะครับมีกระเป๋าเงินที่มีชื่อว่า iBox หรือกระเป๋าเงิน e-wallet ที่ท่านรู้จักกันนั่นแหละครับ ตรงนี้นะครับกระเป๋าเงินเราถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะจดทะเบียนกับธนาคารชาตินะครับเลยสามารถทำธุรกรรมนะครับร้านค้าบริการต่างๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มแล้วสามารถทำให้แพลตฟอร์มของเราสามารถเติมเงินมือถือได้3ค่ายถ้านึกไม่ออกก็เหมือนตู้บุญเติมนะครับนะครับสามารถเติมเงินมือถือได้ด้วยนะครับทุกการเติมเงินก็เป็นรายได้แต่การที่เราเติมเงินเป็นรายได้ยังไม่เท่าไหร่นะครับการใช้จ่ายการตัดผมการเข้าร้านเสริมสวยการกินข้าวทุกอย่างก็เป็นรายได้ของท่านเมื่อท่านใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์มหรือร้านค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มเรานั่นเองนะครับทุกการจ่ายของท่านเป็นรายได้แล้วยังไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้ท่านไปบอกเรื่องราวดีๆแบบนี้ในเมื่อท่านประหยัดค่าเน็ตค่าโทรไปประหยัดรายจ่ายประจำของท่านแล้วท่านไปบอกคนอื่นคนอื่นเขาก็สามารถประหยัดได้แล้วเขาจ่ายเขาก็มีรายได้ด้วยนะครับแต่เราได้ด้วยสินะครับ เดี๋ยวค่อยไปขยายความกันในแผนนะครับข้อที่3นะครับเพราะตรงนี้เป็นรายได้ข้อที่3นะครับการทำธุรกรรมการซื้อสินค้าในระบบการเติมเงินนะครับการซื้อโปร VIP นะครับวันนี้ทำไมถึงพูดถึงโปร VIP นะครับมีค่ายสีแดงยักษ์ใหญ่ค่ายหนึ่งนะครับค่ายสีแดงยักษ์ใหญ่นะครับลองนึกภาพนะครับค่ายสีแดงที่ติด1ใน3ในประเทศไทยเนี่ยครับเป็นค่ายสัญญาณมือถือนะครับสีแดงๆนะครับได้นะครับ มาจับมือกับบริษัท Top Up Tourist แล้วเซ็น MOU นะครับกับบริษัท Top Up Tourist แต่งตั้งบริษัท Top Up Tourist นะครับเป็น dealer นะครับส่วนใหญ่เขาก็มี dealer ของเขาอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อแต่งตั้งบริษัท Top Up Top Up Tourist นะครับเป็น dealer นะครับแล้วเขาก็แต่งตั้งแล้วให้โปร VIP มานะครับแต่บริษัท Top Up Tourist โดยการที่เป็น network นะครับหรือ MLM นะครับหรือธุรกิจเครือข่ายนั่นเองนะครับ ท่านประธานของเราก็เห็นว่าโปรนี้มันประหยัดนะครับแล้วสิ่งที่เราขายที่เป็นหัวใจหลักก็คือแอปพลิเคชันเพราะวันนี้ท่านลองหลับตาแล้วนึกภาพนะครับแอปพลิเคชันในมือถือของท่านถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต ท่านใช้งานได้ไหมครับ นะครับวันนี้นะครับเมื่อท่านประธานได้โปร VIP แบบนี้ครับซึ่งเป็นผลดีกับ สมาชิกและทีมงานนะครับได้มาใช้นะครับอินเทอร์เน็ตกับโปรโทรในราคาประหยัดนะครับที่ไม่มีในท้องตลาดนะครับท่านประธานก็เลยเอามาทำให้เป็นเหมือนสวัสดิการนะครับท่านใดที่เป็นสมาชิกก็จะได้สิทธิ์ซื้อโปร VIP 2,090 บาทนะครับเน็ตนะครับเน็ตความเร็วสูงสุดขึ้นอยู่กับโครงข่ายนะครับตั้งแต่4 เมกขึ้นไป4 เมก 4G 4 เมกขึ้นไปนะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับเป็น1,000 เมกเลยทีเดียวนะครับไม่มีปริมาณเป็นตัวควบคุมสามารถปล่อย hotspot ให้กับใครก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นกำกับเวลาโทรโดย15 นาทีตัดแล้วสามารถโทรใหม่ได้ทั้งปีนะครับให้เพื่อนยืมโทรก็เสีย 2,090 นะครับแบ่ง นะครับแบ่งเน็ตโดยการปล่อย hotspot ให้กับใครท่านก็เสียแค่ 2,090 บาทนะครับเพราะโปรของเราเป็นโปรเหมาจ่ายนะครับจ่ายก่อนใช้ไม่มีค่าใช้จ่ายบานปลายนะครับเราถึงมาทำเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกเพราะทุกคนขาดไม่ได้เพราะหลายๆคนก็ต้องให้ลูกเรียนออนไลน์ณตอนนี้นะครับตอนนี้การที่ว่าตอนนี้อย่ามองมากเลยครับข้างล่างบ้านผมเนี่ยครับนะครับข้างบ้านล่างบ้านผมโค้ชหมูกับผมเนี่ยอยู่เนี่ยครับ ข้างล่างเป็นร้านโทรศัพท์นะครับตอนนี้โทรศัพท์มือสองขายดีมากเพราะเด็กๆต้องเรียนออนไลน์นะครับ บางคนก็ไม่ได้มีเงินเยอะซื้อโทรศัพท์มือหนึ่งไม่ได้ก็มาซื้อโทรศัพท์มือสองให้ลูกนะครับเพื่อลูกได้เรียนนะครับเพราะตอนนี้ต้องเรียนผ่านออนไลน์ทั้งนั้นนะครับอินเทอร์เน็ตเลยมาเป็นสิ่งสำคัญในปัจจัยมนุษย์ไปแล้วนะครับเพราะโทรศัพท์กลายเป็นอวัยวะชิ้นที่33แต่โทรศัพท์นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้กินข้าวกินอะไรเป็นอาหารนะครับโทรศัพท์กินอินเทอร์เน็ตกับค่าโทรเป็นอาหารเราถึงได้โปรพิเศษตรงนี้มาเป็นหัวเจาะนะครับเราเรียกว่าหัวเจาะนะครับหัวจำดีๆนะครับหัวเจาะคือโปร VIP หัวใจหลักคือระบบ ITS นะครับเพราะในแพลตฟอร์ม ITS ของเรานะครับสมาชิกนะครับได้สิทธิ์นะครับได้สิทธิ์ตามไซส์ธุรกิจที่ท่านสมัครอีกนะครับสามารถนำผู้ประกอบการร้านค้าสินค้านะครับต่างๆบริการต่างๆเข้าสู่แพลตฟอร์มได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับ โดยสิทธิ์ที่ท่านเป็นสมาชิกนะครับไม่ว่าท่านจะมีสินค้าเองนะครับหรือมีร้านค้าเองนะครับท่านก็สามารถนำตัวเองเข้าได้หรือท่านรู้จักกับผู้ประกอบการร้านค้าหรือคนที่มีสินค้าหรืองานบริการต่างๆท่านก็สามารถนำเขาเข้าสู่แพลตฟอร์มได้ด้วยสิทธิ์ของสมาชิกของท่านนะครับตั้งแต่ไซส์ S ถึง XL นะครับไซส์ S ก็ได้1อย่างนะครับไซส์ M ก็ได้3อย่างไซส์ L ได้7อย่างนะครับไซส์ XL ได้15อย่างนะครับด้วยสิทธิ์ของสมาชิกสามารถนำร้านค้าผู้ประกอบการเข้าสู่แพลตฟอร์มได้หมดนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับแพลตฟอร์มไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ผู้ประกอบการเจ้าของร้านค้าหรือเจ้าของสินค้าให้ส่วนลดกับบริษัท Top Up Tourist เท่าไหร่เราก็จะโฆษณาเขาไปในหน้าแอปพลิเคชันของเราไปตลอดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับนอกจากว่าเขาให้ส่วนลดเราเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับนะครับเลยตรงนี้ผมมองว่าเราสามารถลิขิตและ limit ชีวิตตัวเองได้ครับเพราะวันนี้ตัวเรารู้ว่าเราจำเป็นต้องจ่ายอะไรนะครับในชีวิตประจำวันในแต่ละเดือนถ้าเรามีกลุ่มและมีองค์กรนะครับเราก็มาคุยกันนะครับแล้วเราก็วางโปรเจกต์โดยการช่วยกันเอาร้านค้าที่มีความจำเป็นกับเราต้องจ่ายในแต่ละเดือนเข้ามานะครับเพื่อสร้างวงจรกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วสามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำของท่านให้เป็นรายได้อย่างถาวรแล้วส่งต่อให้กับลูกหลานได้นะครับ วันนี้ก็คร่าวๆในรูปแบบของแพลตฟอร์มแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านคงนึกออกนะครับวันนี้สามารถลิขิตและ limit ชีวิตตัวเองได้ด้วยนะครับ ทีนี้มันต้องทำยังไงล่ะนะครับในเมื่อที่ว่ารูปแบบมันโอ้โหน่าสนใจขนาดนี้นะครับแล้วสามารถเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเราให้เป็นกิจการได้ขนาดนี้นะครับในส่วนของการลงทุนหรือการที่จะนะครับเป็นเจ้าของร่วมกับระบบ ITS นะครับพูดง่ายๆก็คือการซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ITS ที่มี4ไซส์ธุรกิจ ให้เราเลือกนะครับขอบอกนะครับ4ไซส์ธุรกิจให้เราเลือกเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วม นะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมนะครับเพราะตรงนี้สินค้าตรงนี้เป็นสินทรัพย์ทางปัญญานะครับเลยมีลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมกับท่านประธานนะครับของเรานะครับก็คือเป็นลิขสิทธิ์ร่วมกับบริษัท Top Up Tourist นั่นเองนะครับเป็นลิขสิทธิ์ร่วมระบบแพลตฟอร์ม ITS หรือแอปพลิเคชัน ITS นั่นเองก็มีอยู่4ไซส์ธุรกิจด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ มี4ไซส์ธุรกิจก็คือไซส์ S M L XL นะครับที่นี่นะครับไซส์ S นะครับ เราลงทุนนะครับ แค่ครั้งเดียวไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับลงทุนแค่ครั้งเดียวฟังดีๆนะครับ ลงทุนแค่ครั้งเดียวไม่ว่าไซส์ธุรกิจไซส์ไหนนะครับลงทุนแค่ครั้งเดียวตลอดชีวิตนะครับโอนเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ นะครับทุกรหัสมีมูลค่าเหมือนที่ดินทุกรหัสก็เหมือนกระเป๋าจำนวนกระเป๋าตังของท่านนะครับ นะครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้าท่านรู้จักดีอยู่แล้วยกตัวอย่างเหมือนท่านมีเซเว่นกี่สาขานั่นเองนะครับกับการลงทุนครั้งเดียวเป็นมรดกได้นะครับและทุกรหัสนะครับมีมูลค่าเหมือนที่ดินสามารถซื้อขายกันได้ด้วยนะครับไอ้ตรงนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกให้ศึกษาจากผู้นำเพิ่มเติมนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ตัดสินใจได้แค่ครั้งเดียวตลอดชีวิตนะครับไม่สามารถ top up ได้นะครับสิ่งที่ผมบอกนะครับกำลังจะบอกท่านต่อไปนี้นะครับท่านตัดสินใจเลยแล้วตัดสินใจเลยนะครับท่านเลือกไซส์ไหนท่านจะได้ไซส์นั้นติดตัวท่านไปตลอดชีวิตนะครับไม่สามารถ top up หรือเปลี่ยนไซส์ที่ใหญ่กว่าเดิมได้หรือถ้าท่านสมัคร XL แล้วนะครับท่านจะสมัครเพิ่มได้ไหมก็ไม่ได้นะครับเพราะที่นี่สมัครแค่ครั้งเดียวลงทุนแค่ครั้งเดียวตลอดชีวิตไม่สามารถ top up ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับไซส์ S นะครับลงทุนที่ 1,313 บาทมี1รหัสนะครับสามารถสร้างรายได้ได้ไม่เกินต่อวันนะครับ 5,000 บาทไม่เกินนะครับ ต่อเดือนก็สามารถสร้างรายได้ได้ไม่เกินนะครับ 150,000 บาทไม่เกินนะครับกับไซส์ S นะครับ1รหัสลงทุนแค่ 1,313 บาทนะครับนะครับไซส์ที่ใหญ่กว่าก็คือไซส์ M นะครับขยับมาอีกนิดนึงนะครับลงทุนที่ 3,423 บาทมี3รหัสนะครับ3กระเป๋าตังค์3โฉนดที่ดินนะครับ นะครับสามารถสร้างรายได้ได้ต่อวันไม่เกินวันละ 15,000 เดือนหนึ่งก็ไม่เกิน 450,000 บาทนะครับกับไซส์ธุรกิจไซส์ M 3 รหัสลงทุนอยู่ที่ 3,423 บาทนะครับขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไซส์ L นะครับลงทุนที่ 7,643 บาทนะครับ นะครับมี7รหัส7กระเป๋าตังค์นะครับ7โฉนดที่ดินนะครับสามารถสร้างรายได้ได้ไม่เกิน 35,000 บาท ต่อวันนะครับ เดือนหนึ่งไม่เกิน 1,50,000 บาทต่อเดือนนะครับกับไซส์ธุรกิจไซส์ L ที่มี7รหัส7กระเป๋าตังค์นะครับ7โฉนดที่ดิน 7,643 บาทกับไซส์ L นะครับ เรามาดูไซส์ VIP ไซส์ top hit ของเราเลยนะครับของบริษัทท็อปอัพทูดิสเลยนะครับ เพราะที่นี่ลงทุนอย่าลืมนะครับที่นี่ลงทุนแค่ครั้งเดียวเมื่อท่านหลุดทุนแล้วเก็บเกี่ยวกำไรไปตลอดชีวิตโอนเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ด้วยนะครับ นะครับไซส์ VIP คือไซส์ XL นะครับลงทุนอยู่ที่ 16,083 บาทนะครับมี 15 รหัส 15 กระเป๋าตังค์ 15 โฉนดที่ดินนะครับสามารถสร้างรายได้ได้ ไม่เกินนะครับต่อวันนะครับต่อวันไม่เกิน 75,000 บาทนะครับต่อวัน ต่อเดือนไม่เกิน 2,250,000 บาทครับกับไซส์ธุรกิจนะครับไซส์ XL 15 รหัสนะครับ ลงทุนอยู่ที่ 16,083 บาทนะครับท่านลองนึกภาพดูนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าท่านจะลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะครับท่านอยากมีรายได้ตรงไหนนะครับท่านพร้อมตรงไหนนะครับก็สามารถเลือกไซส์ธุรกิจได้นะครับแต่ที่นี่ขอบอกนะครับธุรกิจที่นี่นะครับลงทุนได้แค่ครั้งเดียวตลอดชีวิตนะครับเลือกแล้วเลือกเลยนะครับเลยต้องให้ทุกท่านนะครับลองตัดสินใจดีๆนะครับว่าวันนี้นะครับเงินแค่หมื่นกว่าบาทสามารถสร้างรายได้หลักล้านนะครับเดือนละ 2,250,000 ได้นะครับเพราะที่นี่สูงสุดนะครับลงทุนแค่ 16,083 บาทต่อคนนะครับไม่ได้มีมากกว่านี้นะครับ ในส่วนของการลงทุนไซส์ธุรกิจนะครับ4ไซส์ธุรกิจที่นะครับทำให้นะครับเราได้แพลตฟอร์ม ITS มาเป็น เจ้าของธุรกิจ ท่าน ITS เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับนี่นะครับโทรศัพท์มือถือของท่านจะกลายเป็นโทรศัพท์อัจฉริยะภาระทรัพย์ผลิตเงินได้ 24 ชั่วโมงนะครับมาแผนการตลาดของเรากันเลยนะครับเมื่อท่านมีแพลตฟอร์มแล้วนะครับแผนการตลาดของเราก็มี 4 ข้อด้วยกันนะครับแผนการตลาดของเราก็สั้นง่ายสบายด้วยนะครับ แผนการตลาดของเราไม่ยาวยากลำบากนะครับแต่แผนการตลาดของเราสั้นง่ายสบายรวยนะครับเหมือนที่โค้ชจีบอกนะครับชีวิตของนักธุรกิจ Top Up Tourist นะครับงานเงินกินเที่ยวอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะครับเพราะตอนนี้ขำๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านมา2 เดือนกว่าแล้วครับออกมาไหนไม่ได้เลยเพราะสถานการณ์โควิดก็ทำงานนะผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วตอนนี้เกือบ100 โลแล้วครับอยู่แต่บ้านกินอย่างเดียวเลยครับ นะครับเพราะเรามีรายได้ทุกวันนะครับกับการทำธุรกิจของ Top Up Tourist มาเข้ารายได้ข้อที่1กันเลยครับรายได้ข้อที่1เกิดจากโบนัสการขายลิขสิทธิ์นะครับหรือพูดง่ายๆท่านเลือกไซส์ธุรกิจมาแล้วนะครับ ไซส์ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อท่านนะครับไปแนะนำคนอื่นนะครับขอบอกนะครับถ้าภาษาชาวบ้านตรงนี้เป็นรายได้จากการแนะนำนะครับหรือพูดภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆเลยก็คือการไปชวนเพื่อนนั่นเองนะครับ ไปชวนเพื่อนไปชวนคนรู้จักหรือไปชวนคนไม่รู้จักนั่นเองนะครับเพราะทุกการชวนของท่านนะครับรายได้ข้อนี้นะครับรายได้ค่าแนะนำข้อนี้นะครับรหัสละ200 บาทนะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วไซส์ S M L XL มีรหัสถูกไหมครับนะครับเมื่อท่านนะครับสมัครเป็นสมาชิกแล้วท่านตัดสินใจไซส์ไหนผมไม่รู้นะครับแต่วันนี้เมื่อท่านไปแนะนำไซส์ S ไซส์ S มี1รหัส1รหัส
200เราจะได้ค่าแนะนำ200 บาทครับ เมื่อเราไปแนะนำเขาสมัครไซส์ M ครับไซส์ M มี3รหัส3รหัสคูณ200เราก็จะได้100 บาทนะครับ เมื่อเราไปแนะนำเขาสมัครไซส์ L ไซส์ L มี7รหัส7รหัสคูณ200เราก็จะได้400 บาท